สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับผมที่ปรึกษาการขายรถบริษัท ISUZU Auto center จำกัดนะครับผมที่ปรึกษาการขายที่นี่นะครับวันนี้มีส่งมอบรถใหม่หนึ่งคันนะครับผมกับแคปโป 1.9 DDS สีบรอนซ์นะครับผมวันนี้ลูกค้าชื่อพานุพงศ์โพธิราชนะครับผมมารับรถอย่างเป็นทางการเลยนะวันนี้วันดีนะครับผมลูกค้ามารับรถตามฤกษ์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะสอบถามลูกค้าหน่อยนะครับว่าลูกค้าตัดสินใจยังไงซื้อรถที่นี่นะครับผมครับเชิญลูกค้าเลยครับ
ก็คุยทางโทรศัพท์กันนะครับ จริงก็ไม่รู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหนเหมือนกันนะแต่ว่า น้องเขาก็โอเคครับคุย เรื่องดีครับแจ๋ว <laughs> โอเค แล้วก็ โปรโมชั่นต่างๆก็ ใช้ได้ครับที่นี่ครับ ก็คิดว่าคันต่อไปอาจจะมาที่นี่นะครับ
ได้ ก็ลูกค้าทำงานเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนด้วยนะครับ ก็คืออยู่ Isuzu Engine นะครับผมก็คือจะรู้เครื่องยนต์เกี่ยวกับ Isuzu เป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็วันนี้มาซื้อรถ Isuzu ก็เลยบอกเลยว่า Isuzu เราสมรรถภาพดีแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึงคือประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับผมที่สนใจออกรถ Isuzu ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมที่ 061-6343888 เซลล์อาร์มครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ